สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีก 3 กันดีกว่าฮะ วันนี้เป็นเกมกลางสัปดาห์ในนัดที่ 15 ประจำวันพุธที่ 23 ธันวาคม 2020 เริ่มกันที่ภาคเหนือฮะ น่านก็เปิดบ้านแพ้กับอุตรดิตถ์ 0-1 ซีแควซิตี้แพ้ให้กับวัดโบสถ์ซิตี้ 1-3 แม่โจ้ก็เอาชนะนอร์เทิร์นตาก 2-0 แล้วก็ปิดท้ายด้วยพิษณุโลกถล่มกำแพงเพชร 4-0 ไปที่ภาคใต้ฮะ พัทลุงก็เปิดบ้านเอาชนะสตูลไป 3-1 นารายูไนเต็ดถล่มทางยาลอซิตี้ 3-0 สุราษฎร์ธานีซิตี้แพ้ให้กับกระบี่ FC ไป 1-2 ตรังก็แพ้ให้กับปัตตานี 1-3 แล้วก็ป่าตองซิตี้เอาชนะสุราษฎร์ธานี FC ไป 4-1 ภาคตะวันตกม.ปทุมธานีก็แพ้ให้กับราชประชา 0-2 กาญจนบุรี FC เอาชนะหัวหินซิตี้ 2-1 บางปะอินอยุธยาก็แพ้ให้กับกาญจนพัฒน์ FC ไป 2-3 ทวีวัฒนาแพ้เมืองกาญยูไนเต็ด 0-3 อ่างทองเอาชนะอัสสัมชัญยูไนเต็ด 2-0 แล้วก็สระบุรียูไนเต็ดเสมอกับสมุทรสงครามไป 2-2 มาที่ภาคตะวันออกบ้านบึงก็เสมอกับสายมิตรกบิน 0-0 พัทยาดิสคัฟเวอรี่เสมอ ACDC ไป 0-0 กองเรือยุทธการแพ้กับฉะเชิงเทรา 0-3 จันทบุรีก็แพ้ให้กับทางปลวกแดง 0-2 สระแก้วเฉือนเอาชนะเกาะขวางไป 2-1 แล้วก็บ้านค่ายเอาชนะนาวิกโยธินยูเรกา 2-0 กลับมาที่ภาคอีสานฮะชัยภูมิก็เฉือนเอาชนะมหาสารคาม 1-0 สกลนครแพ้กับยโสธร 1-3 ขอนแก่นมอดินแดงถล่มเอาชนะนครราชสีมายูไนเต็ดไป 4-1 สุรินทร์ซิตี้แพ้เมืองเลยยูไนเต็ด 0-1 แล้วก็อุดรยูไนเต็ดถล่มเอาชนะสุรินทร์ของชีมูลไป 4-1 มาที่กรุงเทพและเขตปริมณฑลธนบุรียูไนเต็ดก็ถล่มทหารอากาศไป 4-0 แก๊กคูสายไหมเสมอจามจุรี 0-0 เกษมบัณฑิตเสมอกับทหารบก 1-1 สมุทรปราการเสมอกับอินเตอร์แบงคอก 0-0 นอร์ทแบงคอกเสมอพรามแบงคอก 2-2 นนทบุรียูไนเต็ดเสมอกับบางกอก FC 0-0 แล้วก็ STK เมืองนนท์เปิดบ้านเอาชนะสยาม FC ไป 2-0 ไปดูกันที่ตารางคะแนนฮะ เริ่มที่ภาคเหนือก่อนเลย อันดับ 1 ตอนนี้เป็นลำพูนวอริเออร์มีอยู่ 33 คะแนน อันดับ 2 แม่โจ้ยูไนเต็ด 30 คะแนน อันดับ 3 พิษณุโลกก็มี 29 คะแนน ในขณะที่โซนท้ายตารางครับ อันดับ 10 เป็นเชียงรายซิตี้มี 9 คะแนน แล้วก็บ๊วยเป็นเชียงรายล้านนาที่เก็บไป 8 คะแนน ภาคใต้อันดับ 1 ตอนนี้ก็เป็นสงขลามีอยู่ 31 คะแนน อันดับ 2 นรายูไนเต็ด 30 คะแนน อันดับ 3 เป็นกระบี่มีอยู่ 29 คะแนน ในขณะที่โซนท้ายตารางครับ อันดับ 11 พัทลุงมี 9 คะแนน เช่นเดียวกับสุราษฎร์ธานี FC ทีมบ๊วยครับมี 9 คะแนนเช่นกัน ไปที่ภาคตะวันตกอันดับ 1 ตอนนี้ก็เป็นเมืองกาญยูไนเต็ดที่เก็บไป 36 คะแนน อันดับ 2 อ่างทองมี 34 คะแนน อันดับ 3 ราชประชาก็มีอยู่ 33 คะแนน ในขณะที่โซนท้ายตารางครับ อันดับ 11 กาญจนพัฒน์มี 12 คะแนน แล้วก็บ๊วยเป็นทวีวัฒนาที่เก็บไปแค่ 8 คะแนน มาที่ภาคตะวันออกอันดับ 1 ตอนนี้เป็นปลวกแดงฮะมีอยู่ 35 คะแนน อันดับ 2 ฉะเชิงเทรา32 คะแนน อันดับ 3 ก็บ้านค่ายยูไนเต็ดที่มีอยู่ 30 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางฮะอันดับ 11 เป็นจันทบุรีมี 10 คะแนน แล้วก็บ๊วยเป็นกองเรือยุทธการที่มีอยู่ 10 คะแนนเช่นกัน ต่อโดยภาคอีสานอันดับ 1 ตอนนี้เป็นอุดรยูไนเต็ดเก็บไป 40 คะแนน อันดับ 2 เมืองเลยยูไนเต็ด 34 คะแนน อันดับ 3 และก็ 4 เป็นอุบลควรพัฒน์กับยโสธรมีทีมละ 24 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางฮะอันดับ 10 ตอนนี้เป็นขอนแก่นมอดินแดง 9 คะแนน แล้วก็อันดับบ๊วยเป็นมหาสารคามมีอยู่ 8 คะแนน มาถึงเขตกรุงเทพบ้างดีกว่า อันดับ 1 ตอนนี้เป็นนอร์ทแบงคอกมีอยู่ 40 คะแนน อันดับ 2 บางกอก FC 38 คะแนน เช่นเดียวกับอันดับ 3 อย่างนนทบุรียูไนเต็ดมี 38 คะแนนเช่นกัน ในขณะที่โซนท้ายตารางครับ อันดับ 13 อินเตอร์แบงคอก 8 คะแนน แล้วก็บ๊วยเป็นสยาม FC ที่มี 8 คะแนนเช่นกัน และเดี๋ยวเรามาส่งท้ายกันที่โปรแกรมไทยลีก 3 เกมต่อไปเป็นเกมนัดที่ 16 นะฮะ เริ่มกันที่ภาคเหนือ ก็วันเสาร์ที่ 26 ธันวามีกำแพงเพชรเจอน่าน แล้วก็นอร์เทิร์นตากพบกับลำพูนวอริเออร์ วันอาทิตย์ที่ 27 มีวัดโบสถ์เจอกับเชียงรายล้านนา เชียงรายซิตี้พบสี่แควแล้วก็อุตรดิตถ์จะเจอกับพิษณุโลก ภาคใต้วันเสาร์ก็จะมียาลอซิตี้พบกับทางตรัง กระบี่เจอป่าตอง แล้วก็สงขลาพบกับพัทลุง วันอาทิตย์ 27 ครับ มีทางปัตตานีเจอนารายูไนเต็ด สตูลพบสุราษฎร์ธานีซิตี้ แล้วก็สุราษฎร์ธานี FC จะพบกับนครศรียูไนเต็ด ภาคตะวันตกวันเสาร์มีกาญจนพัฒน์ FC เจอกับทวีวัฒนา แล้วก็อัสสัมชัญยูไนเต็ดพบกับมปทุมธานี วันอาทิตย์ฮะมีเมืองกาญยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกาญจนบุรี FC หัวหินซิตี้พบอ่างทอง แล้วก็ราชประชาจะเจอกับสระบุรี ภาคตะวันออกเสาร์นี้มี ACDC เจอกับสระแก้ว สายมิตรกบินพบบ้านค่าย แล้วก็ฉะเชิงเทราเจอกับพัทยาดิสคัฟเวอรี่วันอาทิตย์มีเกาะขวางพบจันทบุรี บ้านบึงเจอกับทางปลวกแดง แล้วก็นาวิกโยธินยูเรกาเจอกับกองเรือยุทธการ ภาคอีสานวันเสาร์นี้มีเมืองเลยเจอกับขอนแก่นมอดินแดง แล้วก็สุรินทร์โขชีมูลจะพบกับทางสกลนครวันอาทิตย์มีมหาสารคามเปิดบ้านเจออุดรยูไนเต็ด อุบลควรพัฒน์พบกับสุรินทร์ซิตี้ แล้วก็ปิดท้ายด้วยนครราชสีมายูไนเต็ดเจอกับชัยภูมิ ส่วนกรุงเทพและเขตปริมณฑลฮะวันเสาร์นี้มีแก๊กคู่สายไหมเจอกับทางนนทบุรียูไนเต็ดแล้วก็พรามแบงคอกเจอกับทางสมุทรปราการ FC วันอาทิตย์มีทหารอากาศเปิดบ้านเจอ STK เมืองนนท์บางกอก FC พบกับเกษมบัณฑิต อินเตอร์แบงคอกเจอกับนอร์ทแบงคอกสยาม FC เจอกับทางทหารบก แล้วก็จามจุรียูไนเต็ดจะปะทะกับทางธนบุรียูไนเต็ด